พ้อกันแล้ว แล้วบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใด
ครับผมจะมาขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับแหวนนะคะ
แหวนเซอร์ไพรส์นะครับ
ขอบคุณแม่โรด
ครับผม ป้าอ้อย
ป้าอ้อย
แม่นุช
แม่นุช แล้วก็
พี่เบิ้มครับผม ขอบคุณที่เมตตานะครับ แล้วก็ขอบคุณนอกจากสี่คนแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ทุกคนครับผมที่ฮักแล้วก็เอ็นดูพวกเฮา แล้วก็เฮาบ่คิดที่ว่าเฮาสิได้แหวนเซอร์ไพรส์
แม่ แต่ว่าบ่คิดว่าสิได้ใส่แหวนทองค่ะ ปกติแหวนแอดมิน
เออ เดี๋ยวจะมือเดี๋ยวไอ้ครับ ทำมีเงินนะ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แม่นั่นแหละ แม่นุช แม่โรด ป้าอ้อย แล้วก็พี่เบิ้มนะครับผมที่กรุณาพวกเฮานะครับผม แล้วก็ฮักพวกเฮาแบบนี้โดนๆ แล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยมือพวกเฮานะครับ
อย่าทิ้งกันเด้อค่ะ อย่าปล่อยมือกันเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
หันหันหันเลย ห้า สี่ สาม หันไปหาน้อง โอเค ตื่นเต้นยิ่งกว่าการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยว สักทีค่ะ สักที สักที ได้ ได้ค่ะ ได้ โอเค ไปที่ เอาไปที่ปล่อยอ่ะ ห้า สี่ สาม สอง เอา โอ้ บอกไปคนละ อย่าไป อยู่ตรงนั้นนะ อย่านะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ
พากันเดี๋ยวมาเต็มตอนไหนวะ
ถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวม